เซียหลินที่มันเห็นว่าพระเอกเนี่ยโยนกุญแจออกไปก็เลยชะโงกหน้าออกไปดูเนาะว่าพระเอกเนี่ยโยนออกไปจริงๆหรือเปล่าหรือว่ามันตกแค่ตรงระเบียงพอชะโงกหน้าออกไปดูก็ปรากฏว่าตึกนี้นะมันสูงมากๆซึ่งเซียหลินเนี่ยนางกลัวความสูงพระเอกที่เห็นอย่างนั้นก็เลยบอกไปน้องว่าอย่าชะโงกหน้าออกไปสิเดี๋ยวก็ตกลงไปหรอกนายยังไม่รู้รสชาติของการกระโดดตึกฆ่าตัวตายแต่ฉันเนี่ยรู้แล้วนะว่ามันเป็นรสชาติยังไงนายเอกก็เลยถามส่งยานไปเนาะว่านี่นายกำลังจะทำอะไรของนายกันแน่แล้วนายโยนกุญแจทิ้งทำไมแล้วจะออกห้องยังไงพระเอกก็บอกไปว่าก็น่าจะรู้ดีนี่ว่าฉันต้องการนายแค่ไหนเดี๋ยวนายก็หนีไปอีกนายจะต้องอยู่ในกรงรักของฉันนายจับหัวใจฉันสิว่าฉันอยู่ใกล้นายแล้วเนี่ยฉันใจเต้นมากแค่ไหนนายจะหนีไปจากฉันไม่ได้นะนายเอกที่มันดิ้นอย่างเงี้ยก็รู้เลยเนาะว่าเนี่ยคือส่งหยานในชาติก่อนตัวตนนั้นได้กลืนกินร่างนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสินะฉันคงจะหนีไปไหนไม่ได้แล้วจริงๆนายเอกเนี่ยมันก็คิดเนาะมันต้องมีวิธีสิทำยังไงดีนะให้เขาเนี่ยปล่อยฉันไปนายเอกเนี่ยก็นึกขึ้นได้เนาะว่ามันพอจะมีแผนบางแผนอยู่นายเอกเนี่ยก็เลยจับตัวพระเอกแล้วก็บอกไปว่านี่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยหลู่ตงยังไม่ได้ไปอเมริกาหรอกนะฉันโกหกเขาจะไปในอีกหนึ่งอาทิตย์นี้นายอยากรู้ไหมล่ะว่าเขาอยู่ที่ไหนพระเอกที่มันดิ้นคำว่าหลู่ตงเนี่ยมันก็ช็อกไปเลยเนาะนางก็แบบเออหลู่ตงยังไม่ไปอย่างนั้นหรองั้นฉันก็อาจจะมีโอกาสก็ได้เออไอพระเอกเนี่ยมันก็คิดในใจไงอาจจะมีโอกาสได้รื้อฟื้นความทรงจำกับหลู่ตงนายเอกที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่ามันได้ผลจริงๆด้วยนายเอกก็บอกข้อมูลไปทั้งหมดเลยเนาะว่าหลู่ตงอยู่ที่นี่ที่นี่ที่นี่ถ้าอยากจะเจอตัวเขาก็ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้เออบอกแผนแผนแผนเนาะให้พระเอกเนี่ยมันตัดสินใจไปหาหลู่ตงไม่ต้องมาเอาฉันอย่างเงี้ยเพราะนายเอกมันอยากหนีพระเอกอะที่มันเห็นว่านายเอกอะคอยแต่จะบอกข้อมูลของหลู่ตงเนี่ยมันก็รู้สึกแบบสับสนอะมันรู้สึกเหมือนกับว่าตอนเนี้ยมีตัวมันอะทั้งสองคนอะพยายามที่จะชักเขย่อกันว่าแบบจะไปทำทำไมตัวหนึ่งก็จะแบบไม่เห็นจะจำเป็นเลยหลู่ตงมีแฟนไปแล้วไม่ใช่หรอเสียหลินเนี่ยไม่ดีกว่าหรออีกตัวหนึ่งก็จะแบบแต่ว่าฉันรักหลู่ตงนะหลู่ตงเนี่ยคือรักครั้งแรกของฉันและฉันก็อยากจะให้มันกลับมาใหม่อีกรอบนึงเอออีสองตัวเนี้ยมันก็ชักเขย่อกันพระเอกที่เห็นว่านายเอกอะคอยแต่จะพูดชื่อหลู่ตงก็เลยบอกให้นายเอกเนี่ยหุบปากเนาะแล้วก็ไม่ต้องพูดชื่อหลู่ตงอีกเพราะตอนนี้พระเอกปวดหัวมากๆนายเอกที่เห็นว่าเออท่าดีแล้วพระเอกดูอ่อนแอดูจะสับสนนายเอกเนี่ยมันก็เลยถีบพระเอกแล้วมันเนี่ยก็เลยวิ่งวิ่งวิ่งไปหากุญแจเนาะเพราะนายเอกมันเชื่อว่าต้องมีกุญแจอีกแน่ๆต้องมีกุญแจสำรองเขาคงไม่กะว่าจะเอากุญแจไว้อันเดียวหรอกนะนายเอกมันก็หาหาหาแต่ไม่ว่ามันจะหายังไงนะมันก็หาไม่เจอไงพระเอกเนี่ยมันก็เลยไปจับตัวนายเอกแล้วก็ทุ่มลงโซฟาและพระเอกเนี่ยก็นอนกดทับไอ้นายเอกเอาไว้แล้วก็ถามนายเอกไปเนาะว่านี่เธอคิดจะหนีไปไหนเธอหนีไปไหนไม่ได้ยังไงเธอก็ต้องเป็นของฉันเออคืออีพระเอกมันมันจะเอาเมียสองคนมั้งโรคจิตคือเลือกบ้างบางทีเออจะเอาใครก็เอาแค่คนเดียวอย่าโรคจิตเนาะไอ้พระเอกเนี่ยมันก็พยายามจับตัวนายเอกแล้วก็กดกดกดเนาะไม่ให้นายเอกหนีแล้วก็บอกให้นายเอกเนี่ยเลิกดิ้นนายเอกมันก็ดิ้นตัวใครจะไปอยากได้ผัวเป็นผีบ้านายเอกมันดิ้นไปดิ้นมาเนาะพระเอกที่รู้สึกว่ารำคาญก็เลยจูบปากนายเอกเลยจูบแบบกัดอะจูบแบบแลกลิ้นนายเอกเนี่ยก็เอ้าจูบมาก็จูบสู้นายเอกก็แลกลิ้นสู้ทีนี้ก็เอองงดีทีนี้น่ะมันก็ทำให้แบบในวันนั้นน่ะความทรงจำยังชัดเจนพระเอกเนี่ยมันก็จำได้ว่าเคยจูบกับนายเอกที่ร้าน วี ไอ พี ทีนี้เนี่ยตัวตนในชาติเนี้ยมันก็ผุดขึ้นมาส่งหยานนะที่เห็นว่าตัวเองนะกำลังกดทับตัวนายเอกก็เลยงงก็เลยถามไปเนาะว่านายเป็นอะไรหรือเปล่านายเอกมันก็บอกให้ปล่อยเนาะปล่อยตัวฉันไปเออนายเอกมันก็ทำหน้าโกรธๆไอ้พระเอกเนี่ยก็เลยขอโทษเนาะแต่อืมก็ไม่รู้ว่าขอโทษรูปแบบไหนนะขอโทษแล้วก็ไปจูบเขาอีกรอบนึงอ่ะเหมือนแบบมันสับสนอะเอาสั้นๆนะพระเอกมันสับสนอะแล้วมันเหมือนอยากจูบนายเอกแล้วมันก็จูบนายเอกอีกรอบนึงอ่ะซึ่งตอนนี้นายเอกรู้สึกแบบงงอ่ะนายเอกที่เห็นว่าการจูบรอบนี้มันดูละมุนมากๆเลยนะมันเหมือนกับว่าเป็นส่งหยานในชาติเนี้ยเพราะว่าการจูบของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันส่งหยานชาติที่แล้วนะมันจะจูบแบบกัดลิ้นได้คือกัดอะเอาลิ้นมากินเลยอะแต่ว่าชาตินี้มันจะเป็นแบบละมุนจะเป็นแบบเขี่ยๆเลียๆแบบเสียวๆนายเอกก็รู้เลยว่านี่มันน่าจะเป็นส่งหยานชาตินี้หรือเปล่านายเอกก็ถามไปเนาะว่านี่นี่นายส่งหยานใช่ไหมไอ้ส่งหยานก็ตอบว่าใช่มีอะไรหรือเปล่านายเอกเนี่ยก็เลยบอกให้ส่งหยานเนี่ยแบบลุกขึ้นไปได้ไหมฉันหายใจไม่ออกแล้วเรามาคุยดีๆกันเถอะนะส่งหยานเนี่ยก็ทำท่าทางเหมือนกับว่าจะลุกขึ้นไปแต่สักพักนึงเนี่ยนางก็กดเอวของตัวเองเนี่ยให้ไปทาบกับเอวของเซียลินแล้วนางก็บอกกับเซียลินไปว่าตอนนี้เนี่ยความทรงจำของฉันน่ะมันเริ่มกลับเข้ามาเป็นระเบียบแล้วนายกำลังหลอกฉันอีกใช่ไหมถ้าฉันลุกขึ้นไปนายก็จะหนีจากฉันไปใช่ไหมเหมือนที่นายชอบทำไอ้พระเอกเนี่ยมันก็บอกไปว่าฉันขอโทษทีนะที่ต้องทำแบบนี้แล้วพระเอกเนี่ยมันก็จับแขนนายเอกกดแล้วก็แลกลิ้นกับนายเอกรอบนึงซึ่งครั้งนี้เนี่ยดูจะเป็นร่างของส่งหยานในชาตินี้นะดูไม่เหมือนชาติที่แล้วเลยอะนายเอกที่โดนแลกลิ้นแบบอ่อนโยนแบบละมุนละไมเนาะมันก็รู้สึกว่าอบร่างกายอ่อนเนื้ออ่อนแรงจังพระเอกเนี่ยก็ถอดเข็มขัดออกมาแล้วก็รัดแขนนายเอกเอาไว้นายเอกเลยถามว่านี่นายจะทำอะไรพระเอกเนี่ยก็ขอร้องนายเอกนะให้นายเอกอดทนขอโทษที่ต้องทำผิดบาปกับนายแต่ฉันทนไม่ไหวแล้วจริงๆและไอ้พระเอกเนี่ยก็ซี่นายเอกที่โซฟาแล้วลากไปต่อกันบนเตียงซึ่งนั่นเนี่ยก็ทำให้เสี่ยหลินเนี่ยโดนส่งหยานเซิงไปในที่เรียบร้อยของชาตินี้น้องโดนเปิดซิงแล้วนายเอกเนี่ยที่ก็เพิ่งจะโดนเปิดซิงครั้งแรกอะครั้งแรกมันก็อาจจะไม่ได้รู้สึกดีมันก็เจ็บมันก็ระบมนายเอกเนี่ยก็ผลอยหลับไปตื่นขึ้นมาเห็นร่างกายตัวเองอีกทีก็นึกว่าโดนซ้อมคือช้ำระบมไปหมดนายเอกเนี่ยก็โกรธมากๆแต่ก็ทำอะไรไม่ได้หรอกเสี่ยลินเนี่ยเลยกะว่าจะแอบหนีออกไปข้างนอกสักพักเนี่ยไอ้ส่งหยานก็เลยถามไปว่านายตื่นแล้วหรอเจ็บตรงไหนหรือเปล่านายเอกเนี่ยก็เลยแกล้งหลับแกล้งนอนส่งหยานก็บอกกับนายเอกไปว่าถ้าเจ็บเนี่ยให้ฉันพาไปโรงพยาบาลไหมฉันขอโทษเสี่ยหลินมาเลยถามว่าถ้ารู้ว่าฉันจะเจ็บทำไมถึงยังจะทำอยู่นายเนี่ยเป็นคนที่แย่ที่สุดนายเป็นคนที่ห่วยแตกนายเอกมันก็เริ่มบ่นเริ่มด่าแล้วเนาะพระเอกเนี่ยก็ขอโทษก็ไปกอดแล้วก็บอกว่าฉันจะไม่ทำแบบนั้นอีกฉันควบคุมตัวเองไม่ได้จริงๆตอนนั้นฉันรู้สึกสับสนรู้สึกแค่ว่าถ้าทำแบบนี้แล้วมันจะหายอ่ะนายเอกที่ได้ยินคำพูดเห็นแก่ตัวสุดๆเลยนะคือนี่คุณกำลังใช้ร่างกายของฉันเพื่อทำให้ตัวเองรู้สึกดีงั้นเหรอนายเอกก็โกรธมากๆนายเอกก็บอกไปว่านายมาทำแบบนี้กับฉันแล้วหลู่ตรงล่ะถ้าสมมุติว่าพวกนายสองคนได้กลับไปคบกันจริงๆนายจะไม่รู้สึกแย่อย่างนั้นหรอพระเอกเนี่ยมันก็หลบหน้าหลบตาเนาะนายเอกเนี่ยก็เลยขอโทษในใจเนาะที่จะต้องเอาเรื่องของหลู่ตรงเนี่ยขึ้นมาเป็นประเด็นแต่ว่าตอนนี้นายเอกอยากออกจากที่นี่จริงๆนายเอกอยากให้พระเอกเนี่ยไปเคลียร์กับหลู่ตรงให้มันจบๆแล้วฉันจะได้จบฉันจะได้ไม่ต้องมาเจอกับเขาอีกนายเอกเนี่ยก็เลยบอกให้พระเอกเนี่ยไปหาลู่ตรงเถอะนะฉันมีความรู้สึกว่านายกำลังสับสนถ้านายได้ไปเจอเขาเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลาย พระเอกก็เลยบอกให้นายเอกเนี่ยหยุดพูดถึงหลู่ตงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยฉันไม่ได้ชอบอะไรเขาแล้วฉันรู้ว่าในชาติที่แล้วเนี่ยฉันชอบเขามากๆแต่ว่าชาตินี้ไม่ฉันรู้สึกว่าฉันเนี่ยอยากจะคบกับนายอยากอยู่ใกล้ๆนายแล้วก็อยากทำตัวดีๆกับนายอยากให้นายเนี่ยมาเป็นของของฉันนายทำได้ไหมไอเซลินน่ะมันก็แบบไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่อยากจะเป็นของของใครฉันอยากจะเรียนและฉันอยากจะทำชีวิตของตัวเองให้มันดีเซียลินก็ปฏิเสธแบบไม่คิดอะไรเลยเนาะมันไม่ต้องคิดอยู่แล้วจ้าเซียลินเนี่ยน้องก็บอกไปว่าถ้าสุขสมกับร่างกายของฉันน่ะจนเต็มที่แล้วก็เอากุญแจมาฉันจะออกไปแล้วเราก็จะได้ไม่ต้องข้องเกี่ยวกันอีกพระเอกเนี่ยก็ไปล็อกตัวเอาไว้เลยเนาะแล้วก็บอกไปว่ามันต้องไม่เป็นอย่างนั้นสินายยังไม่เข้าใจฉันเหรอฉันไม่ต้องการให้มันเป็นอย่างนั้นนายเอกเนี่ยก็ทุบทุบทุบเนาะแล้วก็บอกให้ปล่อยพระเอกเนี่ยก็เลยขอร้องอย่างน้อยให้ฉันไปส่งนายฉันไม่อยากรู้สึกผิดแบบนี้จริงๆนายเอกเนี่ยก็เลยแบบอืมสภาพร่างกายของเราเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าจะเดินไปถึงสักกี่ก้าวคงต้องอดทนครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้เจอหน้าเขาแล้วเราจะไม่เจอหน้ากันอีกนายเอกเนี่ยก็ขึ้นไปบนรถเนาะแล้วน้องเนี่ยก็กอดตัวเองอะเพราะว่าน้องก็เหมือนกับว่าแบบเอาตรงๆนะน้องก็โดนข่มขืนไงแกน้องก็คงจะไม่ได้รู้สึกดีมากขนาดนั้นหรอกพระเอกอะที่เห็นว่านายเอกอะสั่นนะเพราะว่าน่าจะเจ็บอะน่าจะระบมก็เลยถามไปเนาะว่านายเอกอะเป็นยังไงบ้างคือให้ฉันพาไปโรงพยาบาลก่อนไหมนายเอกมันก็แบบนี่ไม่ใช่เวลาจะต้องมาพูดแค่พาฉันกลับบ้านแล้วก็ไม่ต้องมาคุยอะไรกับฉันอีกพระเอกเนี่ยมันก็เลยขอโทษนายเอกอีกรอบนึงที่ทำแบบนั้นลงไปคือไม่ได้ตั้งใจจริงๆนายเอกที่ได้ยินคำว่าไม่ได้ตั้งใจมาประมาณพันรอบนะไม่ว่าจะชาติที่แล้วหรือว่าชาตินี้ก็เลยถามไปตรงเลยเนาะว่าสมองของนายเนี่ยมันผิดปกติอะไรหรือเปล่านายชอบพูดตลอดเลยว่านายไม่ตั้งใจแต่นายก็ทำมันออกมาตลอดทำไมสมองของนายสารเคมีสมองของนายมันชอบทำให้นายเนี่ยทำเรื่องชั่วๆเร็วๆกับคนอื่นตลอดเลยนายนี่มันเห็นแก่ตัวไม่ว่าจะชาติที่แล้วหรือว่าชาตินี้ส่งยานะมันเป็นคนที่เห็นแก่ตัวไอ้นายเอกมันก็คือเหมือนแบบสาปแช่งเลยอะพระเอกเนี่ยมันก็ขอโทษเนาะแล้วมันก็บอกไปว่าแต่ตอนนั้นฉันไม่รู้จริงๆฉันรู้สึกสับสนฉันรู้สึกมันอยากจะร้องไห้ออกมาฉันกลัวว่าจะสูญเสียนายไปอีกรอบนึงฉันไม่อยากจะอยู่ในสถานการณ์นั้นทุกๆครั้งที่ฉันเห็นหน้านายฉันจะเห็นตอนที่นายตายและนายก็จากไปจากฉันโดยที่ไม่ได้ให้โอกาสฉันในการแก้ตัวฉันแค่อยากจะแก้ตัวและอยากจะให้นายเนี่ยกลับมาเป็นของฉันเหมือนเดิมฉันรู้สึกแบบนั้นจริงๆฉันขอโทษฉันแค่ต้องการอยู่กับนายไอ้พระเอกเนี่ยมันก็สารภาพออกมาเลยเนาะนายเอกเนี่ยที่ได้ยินคำพูดของพระเอกเนี่ยก็รู้เลยเนาะว่าตอนนี้เนี่ยส่งยานในชาติอดีตกับชาติปัจจุบันเนี่ยตอนนี้น่าจะวิญญาณรวมกันแล้วคำพูดของเขาเนี่ยมันดูมีเหตุผลและก็ยังมีความทรงจำของอดีตชาติอยู่งั้นก็หมายความว่านี่คือตัวตนของเขาอย่างนั้นหรออย่างน้อยยังหลงเหลือจิตวิญญาณของชาตินี้ก็ดีนายเอกเนี่ยก็เลยบอกไปเนาะว่านายนายรู้หรือเปล่าทรงยานว่านายน่ะเป็นคนที่จิตใจอ่อนไหวมากๆเลยนะในวันที่ฉันโกหกว่าหลู่ตงตายนายเนี่ยเศร้าแล้วก็เสียใจมากๆนายยังจำได้ใช่ไหมว่านายร้องไห้ไปเจ็ดวันเจ็ดคืนเลยเพราะว่านายรักเขามากๆฉันน่ะมีความรู้สึกว่าจิตใจของนายน่ะกำลังอ่อนไหวที่นายเนี่ยรู้สึกแบบนั้นกับฉันมันอาจจะเป็นเพราะว่านายรู้สึกผิดที่ทำแบบนั้นกับฉันลงไป แต่ฉันอยากจะบอกเลยนะว่านายไม่ต้องรู้สึกผิดเลย ถ้าอยากจะปล่อยฉันไปก็ปล่อยออกไปได้เลย ฉันแค่ต้องการจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ นายเอกก็บอกว่านายไม่ได้รักฉัน นายแค่รู้สึกผิด จนเอาเรื่องนั้นเนี่ยมาแปรปรวนกับอารมณ์ ตอนนี้นายกำลังสับสน ฉันอยากให้นายเนี่ยเอาคำพูดของฉันไปคิดนะ พระเอกเนี่ยมันก็เลยแบบสับสนอย่างนั้นเหรอ มันเนี่ยก็เลยกล่าวว่าจะเอาคำพูดของนายเอกเนี่ยไปคิด ว่าสรุปแล้วเนี่ยมันชอบเสี่ยหลินจริงๆไหม เสี่ยหลินเนี่ยที่ก็แบบเออปรับทุกข์ปรับโศกกับไอ้พระเอกเนาะ ก็โอเค อย่างน้อยเขาก็คงจะทำผิดจริงๆ มันคงจะเป็นช่วงเวลาที่สับสน นายเอกเนี่ยก็เลยบอกให้พระเอกอะถ้าถึงบ้านฉันแล้วก็ปลุกฉันด้วยนะ เพราะตอนนี้ฉันง่วงมากๆ พระเอกเนี่ยก็เลยตอบตกลง หลังจากนายเอกงีบหลับไปประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีกว่าๆเนาะ อยู่ดีๆเนี่ยก็มีคนโทรมาหานายเอก ซึ่งคนที่โทรมาเนี่ยก็คือหลู่ตง นายเอกที่เห็นเนี่ยก็คืองงมาก เพราะปกติแล้วหลู่ตงเนี่ยแทบจะไม่โทรอะไรมาหาเราเลย ทำไมอยู่ดีมันก็โทรมานะ สถานการณ์นี้เนี่ยต้องการจะเชื่อมไปถึงอะไรหรือเปล่า ถ้าฉันให้หลู่ตงคุยกับส่งยานตอนนี้เนี่ยส่งยานเขาจะรู้ความจริงหรือเปล่านะ ว่าเขาชอบใครกันแน่ ไอ้นายเอกเนี่ยมันก็อยากจะทดลอง มันก็อยากจะพิสูจน์อะเนาะ พิสูจน์ให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยว่าส่งยานเนี่ยเธอรู้สึกยังไงกับหลู่ตงกันแน่ แล้วรู้สึกยังไงกับฉัน เอาล่ะ แล้วเรื่องเราจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ย ก็สามารถติดตามชมต่อได้ใน อี พี หน้าเลยนะ สำหรับวันนี้เนี่ย noah-BL ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า